อืม มือใหม่ อุปกรณ์เย็บผ้าที่จำเป็นต้องมีอะไรบ้าง หนึ่ง ด้ายเย็บผ้า ด้ายเย็บผ้าสำคัญมากสำหรับงานเย็บนะคะ ถ้าไม่มีเย็บไม่ได้เลย ควรมีสีพื้นฐานสามสีได้แก่สีขาว สีครีม และสีดำค่ะ สอง เข็มจักรเย็บผ้า แนะนำให้เลือกใช้เข็มที่เหมาะสมกับเนื้อผ้า และหมั่นสังเกตว่าเข็มทู่หรือยัง ถ้าทู่แล้วเปลี่ยนได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอเข็มหัก สาม เซตตีนผีครอบจักรวาล ตีนผี สิบเอ็ด ชิ้นนี้จะยิ่งเพิ่มศักยภาพในงานเย็บของเรา เช่นตีนผีเย็บหนังจะช่วยกลิ้งบนวัสดุที่มีความหนืดได้ค่ะ สี่ ไส้กระสวยจักร เราควรมีไส้กระสวยเก็บไว้เยอะๆ เพื่อกรอด้ายสีต่างๆเก็บไว้ เวลานำมาใช้จะใช้ได้ทันทีไม่ต้องกรอใหม่ค่ะ ห้า กล่องเก็บไส้กระสวย ใช้เก็บไส้กระสวยให้เป็นระเบียบหยิบมาใช้ได้ง่าย หก สายวัดตัว ใช้วัดขนาดร่างกาย เจ็ด เซตไม้บรรทัดตัดเสื้อครอบจักรวาล ช่วยเขียนแนวเส้นสร้างแพทเทิร์นในการตัดเย็บ แปด ชอล์กเขียนผ้า ใช้เขียนแนวผ้าในการตัดเย็บ เก้า ปากกาแต้มผ้า ทู in วัน ใช้แต้มจุดบนผ้า ปลายด้านหนึ่งเป็นหัวเล็ก ส่วนปลายอีกด้านเป็นหัวใหญ่ สิบ เข็มหมุด ใช้สำหรับกลัดผ้าให้ติดกัน แนะนำไม่ใช้เข็มหมุดหัวดอกไม้ เพราะสามารถเย็บผ่านจักรได้ สิบเอ็ด กรรไกรตัดผ้า ใช้สำหรับตัดผ้าทุกประเภท ไม่ควรนำกรรไกรไปตัดกระดาษเพื่อรักษาความคม สิบสอง กรรไกรปลายงอน ใช้ตัดเศษด้าย ปลายงอนช่วยป้องกันการตัดโดนชิ้นงาน สิบสาม ที่เลาะด้าย มือใหม่ควรต้องมีเลยนะคะ เพราะใช้เลาะเวลาเย็บผิด สำหรับมือใหม่ของมันต้องมี อุปกรณ์พร้อม จักรพร้อม เริ่มเย็บกันเลยค่ะ